มนุษย์โลกตอนนี้เขาฟังเพลงอะไรกันบ้างคะเนี่ยพี่ริต้าขอคิดก่อนถ้าเต้นดินดินฮะถ้าเต้นดินดินเต้นดินดินคืออะไรคะ ฮะส้มแชมป์ส้มแซมเพลงอะไรยังไม่รู้จักเลยฮะส้มล้มแชมป์หรอล้มแชมป์หรอล้มแชมป์ของทีรี่เบิร์ดอ้าวงง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบอีไก่พือเรื่องนี้นะคะเรากลับใหม่แล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะเราจะมาเล่นแข่งทายเพลงกับน้องๆ FC กันค่ะ เย้ ไม่ได้ทายเพลงกันมานานมากเลยนะคะ ตอนนี้เพลงใหม่ๆออกเพียบเลยนะคะ ซึ่งพี่ริต้าก็ไม่ค่อยอัปเดตเพลงใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC ที่จะมาร่วมแข่งทายเพลงไปด้วยกันนะคะ มีน้องคอปเตอร์นะคะ น้องมิยินนะคะ น้องเอยาน้องกูดนะคะ น้องอะตอม น้องเอิญน้องน้ำมนต์พัชชา จินนี่ น้องนานัทนะคะ น้องนิดาอันซีนโทมัสนะคะ แล้วก็จะมีแก๊งกำแพงเมืองจีนข้างบนนะคะ ข้างบนได้แก่น้องแคปเทนนะคะอ้อน แล้วก็อีกคนหนึ่งใครก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีน้ำหนาวอลิน แล้วก็น้องมีนนั่นเองนะคะ ใครที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพบริต้านะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ริต้านะคะริต้า_คิทแคทตรงโปรไฟล์จิ้มเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอาชีพบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะทั้ง 11 สีกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและดำมีของแถมสุดน่ารักและจะได้สิทธิ์รับ add ด้วย ใครที่อยากได้เนี่ย add ไลน์ @ritakitcatshop หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะฟังเพลงได้ที่หน้าช่องนะคะ โอเคค่ะ แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเล่นทายเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เดี๋ยวเราปรับถังสีนิดนึงนะให้ชีวิตดูมีอะไรขึ้นนะคะกำลังคิดว่าเราจะไปเล่นที่ไหนดีอ่ะอยากเล่นแบบที่แปลกใหม่อะค่ะ ที่ไม่เหมือนใคร ไปเล่นบนสะพานดีไหมพี่ริต้าว่าบนสะพานก็แปลกใหม่ดีนะคะโอเค ทุกคนตามมานะคะ ตามมาเดินพี่ริต้าก็ไม่คิดจะใช้รถอะไรเลยนะคะ นี่เล่นบนสะพานพระราม8ค่ะ ที่นี่คือสะพานพระราม8อยู่ไปตรงนู้นดินี่ค่ะสะพานพระราม8ค่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พี่ริต้าจะอยู่ฝั่งนี้ พี่ริต้าจะต้องเป็นคนใบ้นะคะ คนแรกนั่นเองฮ่าเอาเพลงอะไรก่อนดี มนุษย์โลกตอนนี้เขาฟังเพลงอะไรกันบ้างคะเนี่ยพี่ริต้าขอคิดก่อน เอาแบบง่ายๆ เพลงแรกง่ายๆวันนี้คือคนเล่นเยอะมากทุกคนดู พอบอกจะเล่นทายเพลงนะคะ น้องๆให้ความสำคัญนะคะ ให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะคะ เล่นกันเรียกว่านับร้อยล้านชีวิตกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ กับการเล่นทายเพลงกันในวันนี้คนเยอะมาก มาเรามาเล่นเริ่มที่เพลงแรกเลยค่ะ เพลงแรกง่าย ๆค่ะ3พยางค์ค่ะ ลองเดากัน <laughs> หนูบอกดุงดุงดุงไม่ใช่นะคะแบชชอที่ไม่ใช่ค่ะ แค่ร้องชายไม่ใช่ลิมพายจะไม่ใช่ เพลงแรกเนี่ยของพี่ริต้าจะเป็นเพลงลอยทะเล เพลงใหม่มีท่าเต้นยอดฮิตค่ะอูอีอาร์ไม่ใช่ค่ะต้องเพลงดังไหมคะดังเท่านั้นค่ะเพลงฮิตติดกระแสค่ะใบ้แนวเพลงได้ไหมคะแนวเพลงเหรอเป็นเพลงเก่าที่เอามาทำใหม่ค่ะแล้วดังมีท่าเต้นยอดฮิตมีท่าเต้นยอดฮิตค่ะลอยทะเลลอย เจ้าเอาเธอนั้นไปลอยเธอเฮ้ยน้องนินถูกค่ะ น้องนินคือใครอะเอย่าเหรอเอย่านะคะเอย่าตอบถูกใช่ปะเอย่าคือน้องนินปะ เฮ้ยใครอะน้องนินใครอะน้องนินคือใครอะน้องนินคือเอย่าค่ะแล้วว่าเขาชื่อเอย่าค่ะพี่ <laughs> ไม่รู้เรียกน้องนิน <laughs> ใช่ค่ะเอย่าตอบถูกคำตอบคือลอยทะเลค่ะ อ่ะเอย่าใบต่อเลยค่ะเพลงฮิตติดกระแสนะคะเอย่าสวยมากเลยค่ะวันนี้แต่งตัวสวยนะคะมี3พยางค์ค่ะ Bad Shawty ค่ะ Bad Shawty ดูเธอเต้นหน้ารถแห่เธอเต้นชอบคนแก่3พยางค์ไม่รู้หรอกจริงๆไม่อยากเดาไปมั่วนะเพราะ3พยางค์มีเพลงแบบมากมายจริงๆ3พยางค์มีเพลงเยอะมาก น้องบอกว่าท่าเต้นดินดินฮะท่าเต้นดินดินเต้นดินดินคืออะไรคะแปลว่าอะไรอ่ะท่าเต้นดินดินอ่ะอะไรนะเรือกล้วยเหรอเพลงใช่เรือกล้วยปะเรือกล้วยมันชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะเพลงเรือกล้วยอ่ะใครอ่ะท่าเต้นฮิตฮิตอ๋อท่าเต้นฮิตฮิตเรือกล้วยจะมีนะ เจอมาโยกมาโยกอะตอมเหรออะตอมตอบถูกใครอ่ะอะตอมตอบว่าอะไรธนบัตรเหรอธนบัตรคือเพลงอะไรอ่ะบางทีพี่ริต้าจะเคยฟังแต่ว่าไม่ได้จำชื่อเพลงค่ะขออยู่กลางได้ไหมขออยู่กลางได้ไหมคะเอื้อต่อการถ่ายคลิปของพี่ริต้าสลับที่กันฮะเอื้อต่อการถ่ายคลิปมี4พยางค์อ่ะสกัดดาวยั่วเคยเห็นมันมี4พยางค์อ๋อมีไว้ให้รักเฮ้ยแม่ถูกมันคือเพลงมีไว้ให้รักซึ่งพี่ริต้าคิดไม่ถึงเลยนะเพลงตัวเองอ่ะจริงๆแม่ถูดมีไว้ให้รักงงมากเพลงตัวเองแต่นึกไม่ถึงนะคะ4พยางค์มีไว้ให้รักจริงด้วย9พยางค์เลยเหรอ9พยางค์ Because of You I Shine โอ้ค่ะดีกว่าเพลงนี้ออกมา4เดือน 2.3 ล้านวิวเฮ้ยก็ไม่ดังมากนะ 2.3 ล้านวิว9พยางค์เลยเหรอเพลง9พยางค์ 2.3 ล้านวิวอ่ะน้องๆคิดยังไงกัน 2.3 ล้านวิวเฮ้ย9พยางค์จริงปะเนี่ยดังเหรอเพลงดังเหรอ9พยางค์ มีนถูกนะคะมีนถูกคำตอบคือกี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอกี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอโอ้โห9พยางค์จริงด้วยแต่ว่าไม่เคยฟังนะคะ9พยางค์เพลงอะไรเนี่ยนึกไม่ถึงอ๋อแต่มันอาจจะดังก็ได้นะแต่ว่าพี่นี่ต้องไม่รู้จัก5พยางค์มีนเขาจะฟังเพลงอะไร5พยางค์เพลงที่เป็นกระแส5พยางค์สักวันฉันจะหายดีสักวันจะหายดีก็เป็นก็ได้ดูเป็นไปได้โรบูทเอาโทมัสพิมพ์ไม่ได้นะคะคุณแล้วคุณเท่านั้นเราไม่รู้เลยว่าแบบระดับความเก่าความใหม่มันเท่าไหร่5พยางค์น่ารักไหมไม่รู้ก็ดูเป็นไปได้นะ5พยางค์นี่มันเยอะมากเลยนะมีหลายเพลงมากเลยอะพี่ริต้าเสียสละให้น้องๆเลยน้องๆน่าจะตอบถูก <laughs> โอ้ยพี่ริต้าไม่รู้อะเฮ้ยตีหนึ่งที่คูเมืองเพลงของบอยกรุ๊ปเฮ้ยบอยกรุ๊ปไม่ใช่แบดชอดี้น้องบอกใบ้ไงดีคะน้องไม่รู้จะใบ้อะไรแล้วอะ5คนเฮ้ย5คนเพลงอะไรอะ เฮ้ยเพลงของเบอร์เพิร์สเหรอ คนใกล้ที่คิดไกลเอ้ยเพิร์สเนี่ยพี่ริต้ารู้จักแต่ไม่ได้ฟังเพลงเขาอะแต่แบบเคยผ่าน feed แต่ว่าถ้าเรื่องเพลงนะพี่ริต้ายอมเลยน้องมินเขาใบ้ขนาดถึงขั้นแบบบอกเลยวงเพิร์สนะคะน่ารักน้อยลงหน่อยอ๋อเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยขึ้นเพลงสัก3 วิก็ได้นะคะถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> น่ารักน้อยลงหน่อยน้องพีทนี่น้องพีทเอาเลยลูกน้องพีทพี่ริต้ายอมแพ้เด็กยุคใหม่นี่มีแต่เพลงใหม่ๆ gen ใหม่ๆพี่ริต้ายังติดอยู่กับยุคเก่าอยู่เลยนะคะน้องพีทบอกว่าของโพลีแคทใบให้ค่ะเฮ้ยอาวอนอาวอนอาวอนเฮ้ยโพลีแคทพบกันใหม่เฮ้ยมีหวังนะโพลีแคทโพลีแคทเขามีเพลงใหม่ออกมาอยู่ปะเฮ้ยโพลีแคทเขามีเพลงใหม่ออกมาอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ติดตามใครอะพี่สกายถูกสกายคือเพลงอะไรอะเพลงอะไรนะสกายตอบว่าเพลงอะไรนะเฮ้ยโพลีแคทอะปกติพี่ริต้าตอบถูกนะเนี่ยโพลีแคทอะเพลงอะไรอะฮะส้มแชมป์ส้มแซมเพลงอะไรอะไม่เห็นรู้จักเลยฮะส้มล้มแชมป์หรอล้มแชมป์หรอล้มแชมป์ของทีรี่เบิร์ดอ้าวงงแล้วบอกอะไรนะ น้องบอกคลังเพลงในหัวน้อยมากค่ะเพลงอะไรอ่ะไม่อย่าว่าแต่โทมัสเลยพี่ริต้าก็ไม่รู้จัก Baby T อะไรนะ3พยางค์เพลงของแอลลาสแอลลาสไม่ได้ฟังอ่ะไม่ได้ฟังเพลงของแอลลาสเพลงที่รักครับเหรอ <laughs> เฮ้ยเล่นกันอยู่แค่นี้นะคะสลับไปสลับมาคนอื่นนะคะหนูไม่รู้จะตอบอะไรดีค่ะพี่ลิต้าก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันแล้วจะมีวันที่พี่ลิต้าตอบถูกบ้างไหมน้องมีพี่ว่าคิดแป๊บค่ะ น้องบอกอ้าวนึกไม่ออก Google แปลค่ะงงมาก3พยางค์อ่ะ Bad Shorty สักเพลงอะต้องมา Bad Shorty ดูเธอเต้นนะรถแห่ต้องมาถ้าน้องไม่มาพี่ลิต้าจะมาแล้วนะ Bad Shorty อะ3พยางค์มันเยอะมากน้องต้องใบ้มากกว่านี้นะคะพี่ลิต้าถูกเหรอเฮ้ย Bad Shorty ดูเธอเต้นนะรถแห่เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์อะไรนะเธอเต้นโชว์อยู่หน้าเวที Bad Shorty ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอเด็ดฟอจะบายฮู้ฮู้ Bad Shorty พี่ลิต้าขอล้อเลียนโทมัสนิดนึงเพราะว่าโทมัสอะ <laughs> นนนี่ดาวพี่ลิต้าเป็นอะไรคะเยอะหยันเยอะหยันคือโทมัสอะเขาทายว่า Bad Shorty ทุกรอบยกเว้นรอบนี้แล้วโทมัสก็ตอบไม่ถูกโทมัสผมไม่มีดวงเลยค่ะ <laughs> สุดยอดเอาเพลงอะไรดีขอคิดก่อนขอคิดแป๊บค่ะสุดยอด อย่าเพิ่งตอบสิคะขอคิดก่อนเธอเพื่อนเราชอบดีกว่ามันรู้ว่าเธอจะคนตลกก็เลยยังฝึกนุ่มมุตตะเลิศเฮ้เธอเพื่อนเราชอบ5พยางค์ค่ะเพลงของปีนี้ดังในตอกตอก5พยางค์เพลงของปีนี้ค่ะอกหักดีกว่ารักไม่เป็นไม่ใช่ค่ะบางแสนแดนเจอรักสักวันฉันจะหายดีไม่ใช่ค่ะพี่ริต้าเคยร้องเพลงนี้ ของอะไรนะคะ แนวเต้นไม่ได้ค่ะมีไว้ให้รักไม่ช้าไม่เร็วเป็นจังหวะแบบมีเดียมน่ารักไหมไม่รู้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะศิลปินคู่ค่ะเป็นวงเป็นชื่อวงค่ะไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวเป็นชื่อวงค่ะสองคนเพิ่งจูว่าเจอชอบคนตลกก็เลยอย่าฝึกเล่นมุกตะเลินเฮ้ยฝึกเล่นมุกตลาดเฮ้ยฝึกเล่นมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบไหมจะเจอด้วยคนไม่ค่อยตลกเฮ้ยคนไม่ค่อยตลกเฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วเก่งแต่ลับหลังไม่ใช่นะคะวงนะคะไม่บอกวงค่ะ5พยางค์ลูกเพลงไทย ชื่อวง4พยางค์ชื่อวง4พยางค์เธอเพื่อนเราชอบกูถูกค่ะเอ้ยทูมัสเกือบ ทูมัสเกือบถูกแล้วทูมัสตอบช้ากว่ากูแป๊บเดียวเองโทมัสบอกหน่อยนะคะตอบช้ากว่ากูแป๊บเดียวเองเฮ้ยขอ อยู่ตรงนี้ละอยู่ตรงไหนได้บ้าง นี่แทรกกลางแทรกกลาง <laughs> ขอเป็นลูกสมุนพอดีว่าจะได้เก็บภาพได้สวยงามนะคะตรงนี้กูบอกว่าขอคิดแป๊บหนึ่งพี่ลิต้าจะมาบังหนูทำไมคะเนี่ย2พยางค์เพลงอะไรเนี่ย2พยางค์รักแรกพบรักไหมพบรักแต่ถ้าไม่ได้มองฉันหนูจะคนไม่ไหว เพลงอะไรอะเมธถูกอ๋อเพลงของวงบัสนะฮะ น้องบอกว่าเพลงประกอบซีรีส์รักแรกก็ดูเป็นไปได้รักแรก2พยางค์23ล้านวิวอุ๊ยไม่ธรรมดานะเฮ้ย23ล้านวิวเพลงประกอบซีรีส์ตัวริมไหมตัวริมอุ้ยตัวริม100 ล้านวิวแล้วมั้งอ้าวถูกอลินลบยังเหรออ๋อชื่อเพลงลบยังเธอมาทำให้มาลายอลินบอกคิดก่อนมีหลายเพลง5พยางค์เพลงอะไรเนี่ย5พยางค์กำลังฮิตเฮ้ยกำลังฮิตด้วยนะตอนนี้เพลงอะไรฮิตอะมันมีเพลงอะไรสักวันคือมันมีเพลงอะไรที่ฮิตมากกว่า Bad Shawty ดูเธอเต้นนาวโดดแฮด้วยเหรอคือประเด็นคือพี่ลิต้าก็ฟังเพลงอยู่แค่นี้เนาะยอมเลยค่ะน้องบอก ทำไมอ่ะคำตอบไม่ถูกใจเหรอคะเป็นเพลงของผู้หญิงหัวชมพูผู้หญิงหัวชมพูใครคือผู้หญิงหัวชมพูใครคือผู้หญิงหัวชมพู search ก่อนผู้หญิงหัวชมพูคือใครใครอ่ะไม่เห็นรู้เลยอะไรอ่ะเด้งดกเด้งดกเด้งดกคือเพลงอะไรอ่ะแมลงก้นกระดกเหรอแมลงก้นกระดกคือเพลงอะไรอ่ะอุ้ยแล้วโทรมาตอบถูกนะแต่ตอบช้ากว่าน้องมีนอ่ะควรให้คนเขียนเร็วหรือเขียนถูกคะให้โทมัสค่ะให้คนเขียนที่คนให้คนเขียนถูกค่ะนี่ให้โทมัส <laughs> ไม่ค่อย bias เท่าไหร่ค่ะอ้าวอลินบอกกันนะพี่มีนอะไรอ่ะอุตส่าห์ให้พี่มีน <laughs> อุตส่าห์โหวตให้โทมัสโอ้ก็มีได้หลายรอบแล้วโทมัสยังไม่ได้สักรอบเลยแต่ว่าพี่ลิต้าอย่าย้ำสิคะอ๋อไม่ได้ตั้งใจจะตอกย้ำเขาบอกว่าโดนเบียดโดนพี่ลิต้าเบียดนะคะ2พยางค์ลายโอลายาละอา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  พบรักพบรักพบรัก2พยางค์2พยางค์มันยากมากเลยนะ2พยางค์ <laughs> 2พยางค์มันมีได้หลายเพลงมากเลยอะติดฝนก็ดูเป็นไปได้เกินต้านนะเกินต้านพิมพ์ไปเผื่อจะถูกคิดอะไรก็ใบ้สุดค่ะปวดหัวกลุ่มฮามฮะอะไรคือปวดหัวกลุ่มฮามอะอะตอมถูกเพลงกุหลาบเหรอแล้วปวดหัวกลุ่มฮามคืออะไรนะ อะตอมอะตอมชอบกินไก่ แก้มแดงเชียวนะลูกนะ ว้าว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  มี3พยางค์ค่ะของแว่นใหญ่เฮ้ย3พยางค์ของแว่นใหญ่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แว่นใหญ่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  search ก่อน search ก่อนแว่นใหญ่รวมเพลง3พยางค์ไปได้ดีเหรอไปได้ดีออกแนวอกหักไปได้ดีลืมไปเงาเจ็บจนพอเจ็บจนพอเจ็บจนพอ เอาพี่ลิต้าเหรอพี่ลิต้าถูก โอ๊ยไปได้ดีคือพี่ลิต้าไม่เคยฟังหรอกแต่พี่ลิต้า search ทันอุ้ยดีใจอ่ะ ไปปิดคลิปโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นทายเพลงในวันนี้นะคะก็พี่ลิต้าตอบถูกไปทั้งหมด2หรือว่า3รอบก็ไม่รู้นะคะเก่งมากๆเลยไม่น่าเชื่อว่าพี่ลิต้าจะสามารถเอาตัวรอดได้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ลิต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์ survey ไว้อ่านคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายโบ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 